เย้สวัสดีนะฟิวสวัสดีนะคะวันนี้ก็พบกับ Smile Slime Channel วันนี้นะเฟยก็จะมารีวิวของที่ได้มาจากคุณป้านะคะ ก็ส่วนมากจะเป็นของที่ได้จากฮ่องกงนะ ก็เรามาดูกันเลยนะคะว่าเป็นอะไรอย่างแรกนะที่อยากจะรีวิวมา มันก็คือจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์แบบแบบนี้เลยนะ เป็นรูปมิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมิกกี้เมาส์ในฤดูหนาวนะ แล้วก็มีผู้ แดมเป็นจิ๊กซอว์นะคะ ก็นี่ก็จะเป็นแบบพวกเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ ก็จะมีอันนี้นะ อันนี้ซื้อมาจากไทยนะคะ ที่สนามบิน แล้วก็จะมีหนังสือนะคะ อันนี้ซื้อมาที่ไหนไม่รู้แต่ไม่ใช่ฮ่องกงแน่นอน นะคะก็จะเป็นคำพังเพยไทยแล้วก็อันนี้นะคะเป็น Collect English Collect English นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นหนังสือเรียนภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะมี นี่นะคะ เป็นกระเป๋าดินสอพร้อมกับจดหมายเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ความจริงใส่มาในกระเป๋าดินสอนะแต่เราออกออกมานะคะ แล้วก็ยางลบยางลบสวยมาก ดูดูแบบน่ารักมากเลยนะ แล้วก็จะมีดินสอด้วยนะคะ ก็เป็นแบบนี้ ก็จะมีอะไรอีก ก็จะมีกระเป๋านะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋ามินิ นี่เลยนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นถุงผ้าธรรมดาเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นกระเป๋ายีนนะคะ แบบน่ารักน่ารักเลยนะ ก็ น่ารักดีนะคะ แบบถ้าถามว่าเราชอบอะไรมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ จะเป็น ตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวนี้ น่ารักมากเลย ก็คลิปนี้เราไปแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาสองนาทีกว่านะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย